สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กมือระเบิดกับคลิปเกม KITTY STORY ครับ เป็นเกมสนุกสนุกเล่นเรื่อยๆครับ สบายสบายน่ารักน่ารัก โอเคครับ เรามาลองดูกันเลยว่า เกมจะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มเกม อ๋อ เมื่อกี้นอนอยู่2ตัว ตอนนี้นอนอยู่ตัวเดียวครับ เฮ้อ ที่รักหาย แย่แล้ว ที่รัก ที่รักอยู่ไหนอ่ะ ไปกันเลย ชึบ เปิดประตู แล้วก็ ชึบ อ๋อ เฮ้ ชึบ ไปกันเลย ชึบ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  เฮ้ย เห็นที่รักฉันไหมอ่ะ อ๋อ ไปทางนู้นนะเพื่อนเอ้ย ทางนู้นได้ ให้ลงไป ลงไปเลย น้องกลัว เฮ้ย ชึบ กิน นี่มัน กินแมว นั่นมันแมว แมวแน่ๆ โอ้โห ขนพองกันเลยทีเดียวหมา เห่าทำไม ตกใจหมด โอ้ย ขอบคุณครับลูกพี่ ไม่เป็นไรไอ้น้อง หนูครับหนู จึ๊บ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  ขึ้นมา นี่แคทวูแมนมาครับเนี่ย ใส่ชุด อ๋อ หรือลายมัน อ้าว นายต้องมีอาหารให้ฉันอ่ะ ฉันถึงจะให้นายผ่านอ่ะ นี่เลยครับ หนู หนูยังไม่ตาย ชึบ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  อันนี้ต้องล้างมือ แหม เป็นแมวที่รัก ความสะอาด ล้างแล้ว เข้าได้ไหม ได้เลยเชิญ เข้าไปดู นี่มันผับแมว โอ้โห ล้ำครับ ล้ำ จัดว่าล้ำ หยุดหยุดครับ ขอตรวจบัตรหน่อย เฮ้อ นั่นมันที่รัก ทำไมแอบหนีมาเที่ยวคนเดียว ครับ ก็จบแล้วครับ สำหรับเกม KITTY STORY เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหม <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ